สาธุ ขออนุญาต วันนี้ได้มีโอกาสมาที่วัด สุวรรณคีรี วิหาร พระอารามหลวง คือ กล่าวเท้าความนิดนึงพอดี ผมเพื่อนผมเขาบวชลูกชายที่วัด วารีบรรพตวัดบางนอน วัดบางนอนทีนี้วันก่อนที่ไปที่วัดบางนอนก็มี หลวงพ่อ องค์หนึ่งท่านบอกว่าท่านมาทำผ้าที่วัด สุวรรณคีรีนี้
อ่า
เขาเรียกว่าวัด
ตลาดนนท์
ประนนท์วัดหน้าเมืองบอก
มาช่วยผูกผ้าเตรียมงานนี่แหละผูกที่กำแพงวัด
วัดหน้าเมืองแล้วพอดี เมื่อเช้าเนี่ยผมอยากจะนั่งรถไม้ผมก็เลยไปที่ตลาดนั้น แล้วก็นั่งรถไม้ไปตรงสะพานปลา สะพานปลาที่ท่าเทียบเรือระนองเสร็จแล้วก็ ขากลับก็นั่งรถไม้กลับแต่เป็นอีกคันหนึ่งก็เลยคุยกับพี่คนขับรถแก พี่แกไปก็คุยให้ฟังว่า ผมก็เลยถามไปว่าวัด รถสองแถวของพี่คันเนี้ย ไปสุดที่ไหนแกบอกว่าไปสุดที่วัดหน้าเมือง วัดหน้าเมืองก็คือวัดเนี้ยวัดสุวรรณคีรี ซึ่งมันก็ตรงกับที่ผม ถามหลวงพ่อที่มาทำผ้าให้มันก่อนพระประดับอานนท์ ทีนี้ ก็นั่งคุยกับพี่ คนขับรถเนี่ยสองแถวตรงนี้ชื่อพี่อะไรไม่รู้ผมไม่ได้ถามชื่อ แกบอกว่า ให้ลองเข้าไปที่วัดนะมีเจดีย์แล้วก็มี ลองไป สนทนากับเจ้าอาวาสดูอะไรประมาณนี้ผมก็ไปไหว้ พระบรมสารีริกธาตุที่เจดีย์องค์นู้น
ถ้าองค์ใหญ่เป็นเจดีย์ใหม่
องค์ เป็นเจดีย์ใหม่
เป็นพระธรรมธาตุเจดีย์ศรีระนอง
ครับ
เจดีย์องค์เล็กเนี่ยที่อยู่คู่กับวัดมาเป็นเจดีย์ศิลปะแบบพม่า
เดี๋ยวขออนุญาต
ชื่อว่าเจดีย์ดัง ครับ ตั้งไปเลย
เอาไว้ ครับครับ
ไม่เป็นไร
ครับ เป็นเจดีย์แบบทรงเจดีย์พม่า
เจดีย์ทรงศิลปะแบบพม่าแบบชเวดากองเลยครับ
ครับ ส่วนเจดีย์ ศรีระนองนี่คล้ายๆกับ พระธาตุชยา
ใช่ครับ
ใช่ไหมผมว่า
ใช่ทรงเดียวกันครับ
ทรงเดียวกันนะผมว่าอยู่ว่า
ศิลปะแบบพระธาตุไชยาเลย
ผม พยายามดูอยู่ว่าเหมือนกับพระธาตุชยาหรือเปล่าผมก็เลย
เป็นดำริของหลวงพ่อเองให้เป็นแบบนั้น ให้เป็นแบบพระธาตุไชยา
โอ้ แสดงว่าท่าน หลวงพ่อท่านพูดลงมาเลยครับ
ไม่หมายถึงว่าอาจารย์เป็นคนดำริให้สร้างในรูปทรงนี้ เพราะว่าในระนองส่วนมากที่สร้างเจดีย์กันก็จะเป็น ศิลปะแบบพม่าเนี่ยคือถ้าปล่อยให้พม่าเขาสร้างเนี่ย
มันก็จะเป็นพม่าไป
ก็จะเขาจะนึกถึงทรงเดียวเขาจะนึกถึงทรงเดียวของเขาอ่า
ก็คือทรงนั้น
อ่า
ทรง
องค์เล็กนะองค์
ชเวดากอง
ใช่ ยกตัวอย่างที่วัดบางนอนที่โยมไปมาโยมได้ขึ้นไปดูไหม เจดีย์องค์ใหญ่เขาอ่ะ
เจดีย์มหาทุติยะ
อ่า ดั้งเดิมเลยอ่ะ ก็จะเป็นชเวดากองนั่นแหละ แต่นี่เราเปลี่ยนแบบใหม่ของพ่อโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบางนอนน่ะท่านได้เปลี่ยนแบบเป็น
หลวงพ่อด่วนหลวงปู่ด่วน
ไม่ใช่ครับ เจ้าวาดรูปปัจจุบันอาจารย์มหาบุญเยี่ยมเนี่ยพระครูสุนทรเนี่ย ท่านเป็นคนให้เปลี่ยนแบบให้เป็นทรง
ให้มันออกมาทางไทย
องค์ พระปฐมเจดีย์ นั่นแหละจะเห็นเป็นทรงระฆังคว่ำเลย
นะครับใช่ใช่
โยม แต่ว่า เราขอให้พม่าเขาเปลี่ยนแบบนั่นแหละ นึกออกไหม
ครึ่ง
ครึ่งครึ่งที่เหลือเจดีย์ลายล้อมรอบก็ขอให้เขาไป
พ บ พบกันครึ่งทาง
อ่านั่นแหละคือ เขาอยากจะสร้างแต่เราก็อยากได้แบบไทยนึกออกไหม แต่เนี้ยองค์เล็กองค์เนี้ยเจดีย์ดาทุเนี่ยของวัดหน้าเมืองเนี่ย
ครับ
อยู่คู่กับวัดมาเป็นร้อยปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่
อ่า ใช่คุณยายไซข่ายเป็นผู้สร้าง
นานแล้ว
อ่าด้วยความตามความเชื่อนะในสมัยของคนพม่า
ทีนี้ พอสร้างแล้วเราก็ต้องคงไว้เราจะไปทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
ถ้าเราอยากได้เป็นเจดีย์ทรงไทยก็ทำขึ้นมาใหม่แบบเจดีย์ศรีตะนองนี้
ใช่ ใช่เพราะอันนี้ก็ขึ้นศิลปะกับกรมศิลป์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่า
ทีนี้ ที่ หลวงพ่อพูดเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะวันอะไรวัน
จะทางวัดจะจัดงาน130 ปีวัดสุวรรณคีรีวิหาร อ่าพร้อมกับงานอายุ
เป็นงานสมโภชนะครับ
ก็ทำบุญวัดนั่นแหละครับเพราะที่วัดไม่ค่อยได้จัดงานแล้วก็เป็นงานทำบุญอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อเจ้าวาดด้วยหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะจังหวัด
โอ้ใช่ใช่เห็นที่คนขับรถบอกอยู่ว่า
อืม
ท่านเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะจังหวัด
อ่า
ระนอง
ใช่รูปปัจจุบัน
รูปปัจจุบัน
อ่า
แต่ท่านยังแข็งแรง แต่ว่าก็
พอดีเพิ่งเป็นหลวงพ่อเจ้าวาดท่านเป็นมะเร็งเพิ่งไปผ่าตัดที่ลิ้นมาเลยทำให้การพูดไม่สะดวก ยังแผลยังตึงอยู่เพิ่งผ่าเมื่อวันที่12กุมภาเนี่ย เออ
โอ้ไม่เดือนที่แล้ว
ครับก็รอเดี๋ยวรอไปรักษาต่อ
15 16
มีนา
ก็วันนี้ 11อ่ะ
ใช่ใช่อีกไม่กี่วัน
วันจะได้ จนถึงวันโน้นหรือเปล่า
อ่า
คือหมายถึงว่า
จะกลับก่อนหรือเปล่าเออ
จะไปที่หรือเปล่า พอดีตามที่ แจ้งให้ท่านทราบผมบางทีผมก็ใช้ภาษา
ได้ได้ได้
อันนี้นะผมก็ขออนุญาตพูดแบบ ธรรมดาทั่วไปคือตามที่แจ้งให้ท่านทราบนะว่าผมว่ามางานบวชลูกชายเพื่อน
อืม
เนี่ยเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
ครับ
อยู่ที่นครพนม เขามาลงหลักปักฐานที่ระนองนี้จนได้ลูกจนลูกบวช
ครับ เออ
ทีนี้ ผมก็พอดีบังเอิญ ก่อนหน้านี้ประมาณก่อนหน้าบวชประมาณสักครึ่งเดือนอะไรนี่แหละ ผมโทรมาถามข่าวคราวเขาเรื่อง เกี่ยวกับ ทำปั๊มน้ำเพราะว่าเขา ทำรับเหมาเกี่ยวกับบ้านจัดสรรเกี่ยวกับพวกแอร์ด้วยเขาน่าจะรู้ดี คุยกันไปคุยกันมาเขาบอกว่าเนี่ยลูกชายที่บวชวันที่สอง
อืม
<laughs> ผมก็เลยลงมา ถึงวันที่สองพอดีเลยลงรถ ที่หน้าวัดเลยหน้าวัดบางนอนอ่ะ
ครับ
โอ้ตอนแรก ผมจะเอายังไงดีผมว่ามันขึ้นไปบนเนินสูง <laughs> แล้วกระเป๋าสามใบ
อืม
เหนื่อยหอบเลยเดินขึ้นไปนู่นขึ้นไปมีหลวงปู่ทวดด้วยแล้วก็มี พระยืนอยู่ตรงนั้น
ครับ
ตรงนั้นตรง นะทีนี้ก็ เพื่อนก็ บอกว่าอย่าเพิ่งกลับ คุยกันก่อน เขาก็ ผม เป็นข้าราชการ
ครับ
เกษียณแล้วกินบำนาญ
อืม เจอก่อน
ก็เลยมีเวลาพักผ่อนมีเวลา ตรงนี้นะ ก็คือแบบว่า ก็ถือโอกาสมาเที่ยวด้วยแต่ว่านี่มานี่ยังไม่เห็นทะเลเลย
อ๋อ
<laughs> ยังไม่เห็นทะเลจริง
ถ้าถามว่าเป็นทะเลจริงๆเนี่ย ต้องไปขึ้นเรือ แต่ถ้าอยากให้ใกล้สุดต้องไปปากน้ำครับ
ผมไปสะพานปลามาแล้วแต่ตรงนั้น
ซึ่ง พันปลามันไม่ค่อย
ผมว่ามันไม่ใช่ทะเลอ่ะผมว่ามันเป็นคลองที่ไหลลงไปแม่น้ำ
เป็นคลองเป็นคำว่าปากน้ำอ่ะก็คือมันออกทะเลได้นั่นมันคือน้ำเค็มแล้วตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าโยมอยากเห็นทะเลไกลๆเลยก็ต้องวิ่งไปทางปากน้ำเส้นนี้ อ่าปาก
อันดามัน
อ่าใช่ก็จะไปเห็นท่าเรือเห็น
ที่ว่าที่ผ่านมาเกาะสอง
ใช่ครับ
หรือว่าถ้
มองเห็นเกาะสองเลย
าไปนู่นก็ ไปอะไรนะไปเกาะพะยาม
ที่ประภาคารเนี่ย เกาะพะยามก็มองเห็นครับ
ก็ไปไกลหน่อย
ครับแต่ไปไกลเกาะพะยามต้องไปขึ้นที่สะพานปลา ท่าเรือสะพานปลา
ผมถามที่ คนแถวนั้นแหละเขาบอกว่าเนี่ยพอดีไป เขาบอกว่ามันไปเกาะสองได้นะแต่พอถามไปถามมาถามมาถามไปแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่า ต้องทำบัตรผ่านแดนที่อำเภอ <laughs> ผมว่าโอ้ผมว่ามัน
ใช่ใช่ครับ แต่ถ้าเดี๋ยวนี้อะคือ ทำที่ถ้าไปทางนี้นะ
ถ้าด่าน
ไม่ครับทาง ประภาคารเนี่ยทางตอน มันทำ border pass แค่7 วันทำได้ไม่ต้องไปที่อำเภอก็ได้ แต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยข้ามไปหรอกครับตั้งแต่มีประเด็นเรื่อง
ก็ มันมีประเด็นปัญหาเรื่อง
เรื่องคาสิโนอะไรนั่นน่ะฝั่งนู้นเขาน่ะ
นั่นแหละเขาก็บอกเลยว่าที่อย่าเพิ่งไปดีกว่าเพราะว่ามันก็จะมีปัญหากันอยู่มันอันตรายนะ
อืม ครับ ครับ
ก็คือถ้าพี่ไปพี่ก็ไปอยู่แถวท่าเรือยังจะพอได้อยู่
ใช่
แต่ผมบอกว่าโอ้ถ้างั้นผมไม่ไปดีกว่าถ้าผมไป
<laughs>
เกาะพะยามดีกว่าไปบ้านเราดีกว่า
ครับ ครับ
มันจะรู้สึกว่า safety กว่า
ครับเกาะพะยามเกาะช้างเกาะช้างก็ไกลไปหน่อย
เขาก็ แล้วเราก็เป็นคน มาจากที่อื่นด้วยเราก็ไม่มี
เออ
คือถ้าไปกับเพื่อนอะยังพอโอเคเพราะว่าเขาก็อาจจะรู้จัก
ครับ
คนแถวนู้นแถวนี้
อ่า
แต่ถ้าเราไปเดียวๆเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครไงเหมือนกับที่ผมเดินเข้ามาหาหลวงพี่หลวงพ่อเนี่ย
ใช่
ผมก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ใช่คนแถวนี้เราไม่ใช่คนคุ้น
ครับ อ่า แปลกบ้านแปลกเมืองอ่า
แต่ว่าที่ ไปวัดวารีอ่ะไปวัดบางงอนอ่ะ ผมไปตั้งแต่วันบวชก็เลย ได้สนทนากับ ท่านเจ้าวาดก็
นั่นมา
ท่าน เจ้าวาดคุยไปคุยมาเป็นคนทางอีสาน
คนอีสานครับคนอุบลครับ
ก็ คนอุบล
เมื่อก่อนท่านอาจารย์พระครูสุนทรหรืออาจารย์บุญเยี่ยมเนี่ย
ครับ
ก่อนท่านอยู่ที่นี่เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่นี่
โอ
พ้อหลังจากที่พ่อหลวง หลวงพ่อด่วนหรือพระครู อะไรอะ จำชื่อไม่ได้แล้วเอาหลวงพ่อด่วนนะท่านมรณภาพ
หลวงพ่อดอนที่มาจากสงขลาจากสถิระ
ใช่ ใช่ที่เป็นพระเกจิของระนองเนี่ยท่านมรณภาพ
ที่ว่าเผานั้นไม่ไหม้
ใช่ที่ร่างยังอยู่นั่นแหละ อาจารย์
ยังอยู่ใช่ไหมตอนนี้ยังอยู่
ร่างยังอยู่ครับอยู่วิหารนั่นแหละ
ในโรงแก้วแล้วนะ
ครับผม
เขาเผาไม่ไหม้จริงๆเลยก็เจอ
ครับ
โครงร่างอยู่
ใช่ก็เลยต้องเก็บไว้ก็เนี่ยแหละท่านก็ย้ายไปจากที่เพราะตอนนั้นท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเอ้ยเจ้าคณะตำบลของนิเวศ อ่าตอนนี้ญาติโยมเขาก็
อ๋อ
มาขอร้องให้ไปหลวงรวมประกอบด้วยหลวงพ่อจังหวัด อาจารย์เสนอท่านที่เพิ่งพระราชทานเพลิงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เห็
ก็ส่งให้ท่านไป
นที่
เนี่ยเพิ่งรื้อเมรุออกเนี่ย เพิ่งรื้อเสร็จเลยเนี่ย
วันนี้คุยไปคุยมาท่านบอกว่า
ให้คนอุบลมาเรียนบาลี
ท่านจะไปอุบลไปสงกรานต์ไปบริจาคอะไรไม่รู้ไปบริจาคโรงเรียนอะไรนี่แหละไป
โรงเรียนบ้านโรงเรียนที่บ้านเรียนนั่นแหละท่านจะจัดทอดผ้าป่า
วัดนี่แหละ ที่บ้าน อำเภอสะโพงอะไรเนี่ย
ครับ
ว่าไปด้วยกันทีเลย
อาจารย์ท่านมาอยู่ภาคใต้20 กว่า 30 ปีแล้วมั้ง เพราะว่าตอนแรกเริ่มแรกท่านมาอยู่ที่ชุมพรมาเรียนภาษาบาลีแล้วถึงมาอยู่ระนองมาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนวัดตะโปธลาโรงเรียนปริยัติ ที่วัดบ่อน้ำร้อนแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่นี่จากนั้นถึงได้ย้ายไปอยู่วัดบางนอน10 กว่าปีแล้วครับ
เห็นท่านพูดให้ฟังอยู่ว่าท่านมาเรียนบาลีที่ชุมพร
นี่กุฏิท่านยังอยู่คนมองเห็นเนี่ย เป็นเมื่อก่อนท่านก็เป็นเลขาของหลวงพ่อนี่แหละหลวงพ่อเจ้าวาดนี่แหละ เป็นเจ้านายเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองเป็นผมเป็นเลขาแก ผมเป็นเลขาของเจ้าวาดวัดบางนอน
อ๋อ
แต่ตัวผมอยู่นี่ ผมเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่นี่
ครับ เห็นบอกว่าท่านเจ้าว่านี่เป็นมาจากกรุงเทพ
เดิมทีท่านเป็นคนระนองเลยเหรอครับแล้วก็ไปเรียนอยู่กรุงเทพ แล้วก็ถูกเรียกตัวกลับมารับตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ
อ๋อ บ้านเกิดเมืองนอน
เมืองระนอง
ครับ
แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่นี่ ตั้งแต่ปี 2533มั้งผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนท่านอยู่วัดพระพิเรน
โอ้ที่ใน
แล้วนี้ครับ ใครทำสุทธิใหม่เนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
โอ้นี่เดี๋ยววันนี้บันทึกเลยนี่
นี่อะไรนะถามเราเนี่ย
ก็ให้อำเภอลงนามก็ได้ไม่ใช่เหรออ๋อแต่คุยยาก
วัดพระพิเรนอยู่แถว
คลองถม
ข้าวสารก่อน
คลองถมคลองถม
ของผม
ตลาดคลองถม
อ๋อ
เออ
แถวเสือป่า
หน้าคลองถมเลยใช่ใกล้ใกล้เสือป่า
แถวเสือป่า อืมโอ้ท่านยังแข็งแรง
76 ปีแล้วครับอายุ76
ครับ
ปีแล้ว
ได้ เดี๋ยวผมถามเพื่อนก่อนเพื่อนว่าไงวันนี้เขาไป ชุมพรเขาไปหลัง
หลังสวน
สวน เขาทำมันเนี่ยทำ ห้องเย็น
อืม
เกี่ยวกับพวกระบบแอร์ระบบห้องเย็น
ครับ
ครับ ระบบ เดี๋ยวโบ๊ทเท้าอะไรเดี๋ยวโบ๊ทเท้า
อืม
หลวงพ่อน่าจะ คุณ
มันเยอะมากตอนเนี้ยไอ้พวก
โรงแรมเนี้ย
เยอะระนองเยอะมากครับไอ้ธุรกิจโรงแรมธุรกิจรีสอร์ทเนี่ยเยอะ
ครับ
เยอะมาก มันเยอะเกินเยอะถ้าเทียบกับจำนวนประชากรแล้วถือว่าเยอะมาก อืม
เออ
เพราะว่าเขาก็อยากทำเป็นให้เป็นเมืองท่องเที่ยวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า
ครับ
มันเป็นแค่เป็นบางช่วงอะช่วงนี้ยังเป็นหน้าท่องเที่ยวอยู่ เออ
มันก็จะหนักตอนช่วงโควิดนะครับที่ไม่มีคนเดินทางไม่มีคนมาพักเขาห้ามคน
ใช่ ก็ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแต่ก็
เริ่มฟื้นแต่มันก็คงไม่เหมือนเดิมเพราะว่า
ไม่ หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนครับต้องค่อยๆขยับ
คน คนมันก็หมดเงินไปจากโควิดเยอะ
อืมใช่
คือบางคนก็ เคยรับเหมางานได้ก็ไม่มีเงินในกระเป๋า
อืม
บางคนมีเงินเก็บก็เอาไปใช้จนหมด
ใช่ คือยังขยับขยายไม่ได้ครับทำได้แต่ยังขยับขยายไม่ได้
มันก็
ยังไม่เขายังไม่กล้าครับ
มันก็กระเทือนกันมานิดนึงแต่ไม่เยอะ
อ่า มีงานให้ทำแต่ว่าขยับขยายไม่ได้ ยังอยู่ในช่วง safe zone safety ของตัวเขาเองอยู่
พอได้บ้างนิดหน่อย
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้อู้ฟู่อู้ฟ้า
ใช่ใช่
มัน
ทุกธุรกิจทุกรูปแบบเลยทั้งประมงด้วยอะไรด้วยก็ต้องค่อยๆประคองกันไป
เมื่อกี้ไปสะพานปลาเนี่ยแบบโอ้โหเนี่ยมีแบบภาษาพม่าเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
คน
คนแรงงานพม่าเยอะ แรงงานพม่าเยอะเทียบสัดส่วนแล้วเยอะกว่าคนประชากรระนองเองจริงๆอีก ยิ่งช่วงนี้ ทางสถานการณ์ของประเทศพม่าเนี่ยก็ทำให้ ชาว วัยรุ่นเด็กวัยรุ่นพม่า ก็หนีเข้ามาทางเราเยอะเหมือนกันหนีเข้ามาทาง
น่ารักเข้ามา
คือเขากลัวเป็นทหาร เขาโดนเด็กวัยรุ่นน่ะโดนเกณฑ์โดนเรียกมาเป็นทหารหมดเลย เขาเลยมันไม่อยากอยู่มันก็เลยมา
ไม่มีการจับใบดำใบแดงก็คือ
ใช่
จับ
ใช่เจอตัวก็คือเรียกเข้ามาเป็นทหารเลย
ให้เป็นเลย
ครับ
จับให้เป็นเลยไม่มีการพบการคัดนะ
ใช่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ครับเห็นได้ข่าวเห็นเขามีข่าวอยู่ว่า เขาจะหนีเข้ามาเพื่อให้มัน ไม่พูดง่ายก็ถ้าเหมือนถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือหนีทหาร
อืม
โอ้ งั้นผมไม่รบกวนท่าน
ครับ
นะครับผมขออนุญาตเพราะว่าเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับพี่คนขับรถ
เจริญพร
ก็เป็นพี่ก็บอกว่า
คิวรถอยู่ตรงนี้ตรงหัวโค้งเนี่ย
แกให้ลงรถนี่แหละ
อืม ดีไม่ดีโยมอะไรนะที่มาหาอาจารย์บ่อยๆที่ขับสองแถวอะ ชื่ออะไรจำชื่อแกไม่ได้ตัวเล็ก
น่าจะเป็นคนเดียวหรือเปล่า คนที่ แกเกษียณแล้วอ่ะ
ๆ
ที่ลูกชายแกเรียนอยู่ที่ชุมพรแกบอกไอ้ที่นคร
บางทีต้องเห็นหน้าครับบางทีคนระนองบางทีเราเห็นต้องเห็นหน้าจำชื่อผมจำชื่อไม่ค่อยได้ เออที่รู้จักกันเจอกันบ่อยแต่ไม่รู้จักชื่อเจอกันก็ทักทายกันเป็นธรรมดา
รู้หน้าไม่รู้ชื่อ
เออใช่
ครับขออนุญาต
ครับเจริญพร เก็บไมค์เก็บไมค์
โอ้นี่ผมถือว่า ได้มีโอกาสมา สักการะ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ได้มากราบท่านเจ้าอาวาส เจ้าคณะจังหวัดด้วย ถือว่า เป็นบุญ <laughs> ครับผมอนุญาต โอเค เดี๋ยวหยุดก่อน